สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะแนะนำถึงเซ็นเซอร์ที่จะใช้ในการวัดค่าความดันและปริมาณการไหลของน้ำภายในท่อนะครับโดยรุ่นนี้จะเป็น RS หนึ่ง ศูนย์หกศูนย์สาม นะครับ Pressure and Accumulate Flow Sensor จะเป็นลักษณะของตัว Interface Box ที่เป็น Control Unit ตรงนี้นะครับ ลิงก์เข้ากับหัวเซ็นเซอร์ สอง หัว ชุดหนึ่งก็จะเป็น Flow Sensor นะครับ เป็นแบบ turbine หรือเป็นแบบ Pulse นะครับ ให้สัญญาณ ตามปริมาณการไหลของน้ำที่ไหลผ่านเข้าไปในท่อนะครับ โดย ชุดนี้ที่ตั้งไว้เป็น standard ก็ท่อ สอง นิ้วนะครับ เป็นเกลียวนอก อย่างที่เห็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สายที่ให้ไป standard ก็จะอยู่ที่ สอง เมตร ตัวที่เป็น หัววัดค่าความดันนะครับ เป็น pressure sensor ก็มีลักษณะเป็นเกลียวนอกเช่นเดียวกันนะครับ เป็น จี หนึ่งทับสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะให้สายยาว สอง เมตรเช่นเดียวกันนะครับ จะลิงก์เข้าสัญญาณเข้าสู่ Control Unit ชุดนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะ ลิงก์สัญญาณผ่าน พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับสำหรับค่าการวัดของทั้งสองเซนเซอร์ เอาออกไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวรายละเอียดสเปคของตัว เซนเซอร์นะครับ device ถ้าเป็น pressure ก็ลิงก์ศูนย์ถึงสิบ บาร์นะครับ ถ้าเป็นส่วนของ flow ก็จะอยู่ที่ สิบถึงสองร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับนี่ก็จะมี accuracy แล้วก็เรื่องของ อุณหภูมิในการใช้งาน ซึ่งถ้าเป็นการใช้งานใน น้ำเพื่อภาคการเกษตรก็ cover อยู่แล้วนะครับ แปดสิบ องศา C ตรงนี้ นะครับ เรามาดูตัวจริงกันนะครับสำหรับ ตัวอุปกรณ์จริงก็จะมีส่วนที่เป็น flow sensor นะครับ พร้อมกับ ชุดที่เป็นหัว connector นะครับ ที่จะเป็นสายวัดตรงนี้ก็จะมี marker เบอร์หนึ่งเบอร์สองแปะไว้นะครับ เราก็ ใส่ให้ถูกขั้ว ตรงตำแหน่งกันนะครับ ตัว flow ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น ใบพัดอย่างนี้นะครับ ทุกๆจังหวะของ การหมุนก็จะทำให้เกิดสัญญาณเพาเข้ามานับค่าแล้วก็เก็บไว้ที่ตัว Control Unit นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับท่อ สอง นิ้ว ใน โมเดล ในโมเดล วาย เอฟ ขีด ดี เอ็น ห้าสิบ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ ให้สัญญาณที่ สิบสอง เพาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับที่น้ำเต็มท่อนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณโดยเบื้องต้นก็คือจำนวนเพาที่ได้นะครับ ก็หาร สิบสอง แล้วก็จะได้ออกมาเป็น เป็นปริมาณน้ำเป็นจำนวนลิตรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวหัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันใช้น้ำได้ใช้อากาศได้นะครับ เป็นหัวเกลียว จี หนึ่งทับสี่ ก็หมุนเข้าไปยังตัว ท่อที่เราต้องทำ support เกลียวไว้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ตัวนี้เราก็ต่อผ่านพอร์ต สี่แปดห้า นะครับ มีสาย power เราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับ ตัวซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ในการตั้งค่า ไอ ดี ต่างๆ หรือการทดสอบการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ชุดนี้ ต่ออยู่ที่ COM port หมายเลข สี่ นะครับ ทันทีที่ Connect เข้าไปเราก็จะเห็น product code นะครับ ศูนย์หกศูนย์สาม นะครับ เป็น flow and pressure นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกถึง range นะครับ ศูนย์ถึง สิบ บาร์นะครับ ส่วนที่เป็น pressure ก็คือ ศูนย์ถึง สิบ บาร์ ส่วนที่เป็น flow อาจจะ นับเป็นจำนวนเพานะครับ อย่างที่แจ้งไปเป็น accumulate ก็คือเป็นค่าสะสม ก็เป็น unsigned long type นะครับ เพราะฉะนั้นค่าก็จะอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สี่พัน กว่าล้านนี่นะครับจำนวนเพาซึ่งก็ น่าจะเพียงพอในการใช้งาน แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เดี๋ยวจะมี อีกวิดีโอหนึ่งที่จะใช้ในการแนะนำถึง ขั้นตอนในการทำการรีเซ็ตค่า flow ได้นะครับ เพื่อ ที่จะให้เราสามารถรีเซ็ตค่าเป็นศูนย์แล้วกำหนดการทำงานของ การนับค่าของ flow เนี่ยในแต่ละรอบการปลูกหรือการใช้งานได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ที่ปุ่ม test นะครับออย่างตอนนี้เนื่องจากว่าเรา เคยมีค่าก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับ มันก็จะจดจำค่าล่าสุดไว้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบ accumulate ก็คือสะสมค่าไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ มีอัตราการไหลเพิ่มขึ้นนะครับ ทดสอบเป่าดู เราก็จะเห็น ถึงปริมาณ เพาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตัว pressure อันนี้เป่าไม่ได้ครับ ต้องต้องใช้จริงนะครับ มีทศนิยมอยู่ที่ จุดศูนย์หนึ่งนะครับจุดศูนย์หนึ่งบาร์เนี่ย ก็ต้องเป่าแรงหน่อยนะครับ ก็จะเห็นค่าปรากฏขึ้นมาจากตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น โดยรวมทั้งหมดนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะอ่าน ผ่านพอร์ต ไอ สี่ ห้า เอาค่าต่างๆ เหล่านี้ไป ขึ้นแสดงผลต่อกับ พี แอล ซี หรือ controller ต่างๆ หรือขึ้น dashboard ในระบบ ไอ โอ ที ของเราได้นะครับ